ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
โอ้โหเปิดศักราชมาพี่พศขาเปิดวันแรกของอาทิตย์มา
ใช่ เราไปกินหมูหยองกันหมูหยองนี่เป็นอาหารที่แบบมีมานานมาก
อ่า อ่า
นะ เวลาเราเก็บแช่ตู้เย็นไว้ เวลาอยากกินข้าวต้ม อยากกินข้าวสวย เราก็เอาหมูหยองออกมากิน
ตอนนี้
วันนี้เราก็เอาหมูหยองที่แบบว่าไม่ธรรมดา เพราะมีชื่อเสียงมาตั้งแต่เจ็ดสิบปีนะฮะเป็นหมูหยองโชคดี
ชื่อ อ่า
ไม่ไฮ
เบ้ไห่ลิ้มนะฮะ
อ่า
อยู่ในตำนานที่ขายกันมานานมากนะฮะ ร้านอยู่แถวแถววงเวียน ยี่สิบสอง นะฮะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นครอบครัวชาวจีนที่อพยพมาจากซัวเถานะฮะ
เออ
จากแผงขายหมูสดเล็กๆ จนกลายเป็นร้านหมูหยองชื่อดังนะฮะ จุดเด่นคือหมูหยองปั่นสดนี่เครื่องปั่นเขาก็ปั่นกันสดเห็นๆเลยนะฮะ
อ่า
ของของในร้านทำเองทุกอย่างนะ ใช้สูตรโบราณนะฮะ เราไปหาเอ่อเจ้าของเลยเพราะว่าเขาตกทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่นนะฮะ
เจ้าของเลย ค่ะ
คุณนุ้ยนะฮะจาก
สวัสดีค่
คุณนุ้ยสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะ
รับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุ้ยรุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รุ่นสามค่ะ
เปิดมาเจ็ดสิบปีแล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่กุนเชียงเส้นแรก
คุณ
อื
อ๋อเหรอ
ใช่เรามีจุดกำเนิดอยู่ที่กุนเชียงค่ะ
ม
แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นทำหมูหยองทำอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ อืมพี่พศบอกอยู่ตรงวงเวียนยี่สิบสอง
อืม
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงจุดไหนวงเวียนยี่สิบสอง
อยู่สามแยกหมอมีค่ะ ตรงหน้าปากซอยที่ร้านเนี่ยจะมีร้านน้ำเต้าทองอยู่ตรงข้ามกับซอยเรา
อืมน้ำเจ้าทอง
ค่ะ
เยาวราช
เขาเขาเพิ่งย้ายมาเมื่อก่อนเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้
ใช่
เยาวราชใช่ไหม
อยู่แถวๆนั้นค่ะ แถวสามแยกหมอมี
ถ้าไม่ไม่อยู่อยู่ในนั่นถนนเส้นขนานเยาวราชใครจะไป
สูง
อ๋อ
หัวลำโพงใครจะกลับเข้าเมืองก็ผ่านเส้นทางนี้
เส้นนั้น
ใช่ค่ะ อยู่หลัง
เขาอยู่ริมถนนเลยซ้ายมือขวามือ
อืม
อยู่หลังที่จอดรถสูงกวางตุ้งค่ะ
คุณนุ้ยรุ่นที่สามละ
อืม
รุ่นที่สามค่ะ
รุ่นที่สามแล้ว
เพราะว่าตรงนั้นช้างเขาซื้อไปแล้วไง
อ๋อ
ช้างเขาซื้อตึกแถวนั้นไปหมดแล้วใช่ไหมที่เป็นโล่งๆใหญ่ๆช้างเขาจะทำอะไรก็ไม่รู้
น่าจะใช่
โอ้
อืม
คุณนุ้ยบอกว่ามีกี่สาขาคะ
อ่ามีสองสาขาค่ะ มีที่วงเวียน ยี่สิบสอง นะคะ ในซอยพันธจิต แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
อ๋อ
ศาลเจ้าพ่อเสือนี่เหรอตรงสำราญราชนี่เหรอ
ตรงตัวเราเอียะค่ะ เสาเสาชิงช้า
เสาชิงช้า
เออเอาเขาเขา
ค่ะ
อ๋อ
เรียกถนนสำราญราชนะแถวนั้นน่ะ
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ออฟฟิศเก่าฉันเอง
ต้องเชื่อเขาเพราะว่าเขาเป็นคน
แพ่งสรรพศาสตร์อ่ะ
ที่นู่นเออ
จะแถวๆนั้นค่ะ
ศาลเจ้าพ่อเสืออืม
ทำไมถึงชื่อหมูหยองโชคดีเบ๊
คุณพ่อคุณพ่อตั้ง
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็เบ้ไห่ลิ้มเป็นชื่อพ่อ
ก็กินแล้วโชคดี
กินแล้วเฮงไง
อื
อ่า
กินแล้วเฮงไงจุดเด่นล่ะคะคุณ
ม นะ
จุดเด่นนะคะของเราทำหมูหยองสดทุกวันค่ะ แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างนี่ของเราทำเองหมดทุกอย่างค่ะ
อืม
โอ้โห
อ่ากุนเชียงเนี่ยอันนี้ได้สูตรมาจากที่
นี่
ของอากงซัวเถารุ่นแบบ
อืม
อันนี้
รุ่นมากับเรือสำเภาเลย
อันนั้นไม่ใช่นั่นหมูหยองกุนเชียงอันนี้พี่
อืม อืม
คุณน้องฝึกงานมาทางนี้ลูกหันผิดลูกมึงทางนี้มึงทางนี้อันนั้นมันหมูหยองมึง
อืม อืม
<laughs> อันนี้กุนเชียง
นี่
นี่กุนเชียง
อ่ะเขาบอกว่า
อันนี้กุนเชียงทำเอง
เราเราขึ้นเบอร์ติดต่อไว้เลยดีกว่าเผื่อท่านผู้ชมอยากสั่งไปทานที่บ้านนะฮะ
เชียง นี่กุนเชียง
มีมีนี่ไง
เบอร์อะไรพี่พศ
นี่ค่ะ
ศูนย์แปดห้าห้าเก้าสองหกเก้าเก้าสี่นะครับศูนย์แปดเก้าเก้าสี่เก้าห้าสี่ห้าสามหกสี่นะฮะ
แปดห้า
ค่ะ
หรือ Facebook ก็พิมพ์เลยหมูหยองโชคดี
เบ้ไห่
เออ
เบ้ไห่ลิ้มนะฮะ
ลิม ค่ะ
เออ
ไลน์ก็เป็น แอท ซี ดี ยี่สิบสอง นะฮะ
เนี่ยขึ้นสแกนเลย
ช่องทางเดลิเวอรี่เขามี Shopee มี Lazada มี Grab นะฮะมี
อืม
Line Man นะฮะพิมพ์เข้าไปดูกันเลยใครสั่งไปทานที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ซื้อไปแช่ตู้เย็นได้เก็บไว้ได้ สองสาม เดือนถ้าอยู่ในตู้เย็น
อันนี้งงทำไมมันมีเขียวกับแดงต่างกันยังไง
อ่า อันนี้จะเป็นตัวมันน้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมันปกติ
อื
อ๋
อ่า เป็นทางเลือกขึ้น
ม
อ
มาให้ลูกค้า
เป็นทาง
ใช่
ค่ะ
เลือก
ใช่
เราจะเห็นหมูหยองที่ที่แบบแปลกๆนะเขามีหมูหยองไข่เค็ม
นี่อันไหน
นี่อัน
อันนี้
อันนี้อัน
นี้ค่ะเดี๋ยว
อันนี้เรียก
นี้อันนี้
ต้องลองชิมหมูหยองหมูหยองไข่เค็ม
หมูหยองป่ะอันนี้เรียก
อันนี้
ค่ะ
หมูหยองไข่เค็ม
คือหมูหยองไข่เค็มนะคะอันนี้เนี่ยเป็นสูตรของทาง
ใช่ค่ะ
original มากอร่อยมากๆเพราะกินแล้วใช่ไหม
อืมอันนี้หมูหยองอัล
อร่อยมาก
อันนี้หมูหยองแอลมอนด์ค่ะ
มอนด์
อันนี้จะ
เก๋มาก
อัลมอนด์ถั่วน่ะเหรอ
แอลมอนด์ถั่วแล้วก็เอาไปคั่วค่ะ
โอ
คั่วเสร็จแล้วไป้อบอีกสองวัน
แล้วเมื่อกี้ชิมไปแล้วหมูหยองสามรส
หมูหยองสามรสค่ะ
นะครับแล้ว
อันไหนสามรสอันไหนสามรส
จะเป็น
นี่นี่หมูหยองสามรส
อันนี้ชูหน่อยชูหน่อยน้องฝึกงานเขาไม่เห็น
อืม
อันนี้จะเป็นหมูหยองสามรสค่ะอันนี้จะเป็นรสเผ็ด
หมูหยองสามรส
อ่า
เปรี้ยวหวานค่ะ
และที่แนะนำให้ซื้อไปเลยเวลานั่งดูซีรีส์ดูอะไร Netflix เนี่ย
อันนี้
หมูอะไรนะ
นี่อันนี้เป็นทองม้วนหมูหยองค่ะหมู
อร่อยมากเมื่อกี้ชิมแล้วก่อนที่จะเข้า
เนี่ย
ทองม้วนที่นี่ทำเอง
รายการ
ซื้อไปกินได้ได้ไปดูหอแต๋วแตก
เพลินเพลิน
หรือไม่ก็ดูเลยนะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
หมู่บ้านโคกะโหลกเออ
เออซื้อไปกินเลยเนี่ยอร่อยมาก
นะแล้วก็นี่หมู
อันนี้หมูสวรรค์ค่ะ
หมูสวรรค์
หมูสวรรค์ตัวนี้อร่อยมากของเราจะเป็นเลือกเนื้อ
โอ้หมูสวรรค์นี่อร่อย
กินกับข้าวต้มนะท่านผู้ชมหรือกินเล่นๆก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปอะไรมัน
ค่ะ
กินข้าวเหนียวได้ไหม
มากแล้ว
ได้
อืม
ข้าวเหนียวก็ได้
เอามาด้วยนะคะ
อร่อยมาก
ใช่ไปกินอุ้ยทำไม
อ่าอ่าพี่พศลองชิมดูอ่ะช่วงพี่พศชิมอยู่นะคะเราไปเที่ยวนี่กันค่ะพม่าย่างกุ้งเสริมดวงนะคะเรียกทรัพย์รับพลังบุญนะคะร่วมพลังร่วมเปิดนะคะประสบการณ์แห่งศรัทธากับการเดินทางสุดพิเศษสองวันหนึ่งคืนค่ะกับการเดินทางสุดพิเศษนะคะบินตรงสู่พม่าย่างกุ้งนะคะดินแดนแห่งจิตวิญญาณเลยไปกับพี่ก้องและหมอวังนะคะพี่พศอร่อยไหมคะ
ข้าวเหนียว อร่อยพี่ก้องเพราะว่ากินกับข้าวเหนียวก็ได้นะ
เออแล้วอ่าสองวันหนึ่งคืนค่ะราคาต่อที่นั่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะไปไหว้พระนะคะที่พระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากองไหว้พระธาตุพุทธเจ้าสี่พระองค์นะคะสักการะนะคะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในในในประเทศประเทศพม่าวัดเขาทจีนะคะร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะณเจดีย์กาบาเอนะคะแล้วก็ไปเที่ยวช้อปปิ้งตลาดสกอตนะคะและไฮไลท์คือพิธีบวงสรวงแม่ยักษ์ที่มีอายุกว่าห้าร้อยปีนะคะราคา
ข้าวเหนียวจริงๆ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อที่นั่งโทรศัพท์ที่หมายเลขศูนย์เก้าสี่นะคะหกสามเก้า หกเก้าสี่สี่นะคะที่นั่งจำกัดค่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายนนี้ไปกับพี่ก้องกับหมอวังค่ะคุณพจน์เป็นไงบ้าง
พี่ก้อง หมูสวรรค์เขากินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก
เลิศไหม
เลิศใครที่ไปเดินทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปพม่าห่อไปเลยห่อไปกินเลย
เอาไปกินเลยอร่อย
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าชิมกันต่อไปว่าดีไหม
เดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวมาชิมเอ่อหมูหยองโชคดีเบ้ไฮลิ้มกันต่อนะครับ
เยอะอีกเยอะ ค่ะก้องซด
พชร์มู อ่าตอนนี้เราอยู่กับหมูหยองโชคดีเบ้ไลหิมนะครับ
นี่
เบ้ไฮลิมค่ะ
เบ้ไห่ลิ้มนะวันนี้เราก็มีเฮีย
เฮลิม
วันนี้เฮียลิ
ลิ้มเฮียลิ้ม
สวัสดี
มมา
สวัสดีคร
ค่ะเฮลิมเจ้าขอังค่ะ
บ อื ม
นี่สุดหล่อของเราค่ะเยาวราชเลยค่ะนี่อันนี้กินนี่พดกุนเชียงอยู่นี่
จ้ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้เมื่อกี้กินเนื้อหมูสวรรค์ไปกับข้าวเหนียวอร่อยมากนะท่านผู้ชมใครสนใจขึ้นเบอร์ติดต่อไว้นะฮะแล้วก็มี
โอ้โห
Shopee มี Lazada มี Grab แล้วก็มี Line man Robinhood นะฮะโ
มี Line man โรบินค่ะ
อืม
ทรสั่งไปทานที่บ้านได้เก็บไว้เดือนสองเดือนแช่เย็นนะฮะ
search
ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อร่อยมาก
ของของเรานี่ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ ฉะนั้นจะมันจะจะอยู่จะอยู่ประมาณที่
อืม
หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ถ้าเป็นหมูหวานกับหมูสวรรค์จะอยู่ได้ประมาณสอง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ
ข้าวต้มอร่อยมากเลย
เฮียลิ้มเป็นคนทำเองเลยไอเนี่ยอะไรนะเขาเรียกกุนเชียงเป็นคนคิดสูตรเลย
อือฮึ ใช่ เฮียลิ้มเป็นคนคิดสูตรเลยใช่ อันไอ้ไม่ใช่คิดสูตรอ่าตั้งแต่สมัยอากงแล้วอากงมาจาก
คุณพ่อคิดสูตรเหรอ
อ่า
อ๋อ
ซัวเถาแล้วก็อันนี้
เพราะนี่รุ่นสองเหรอ
ใช่อันนี้ทำงานอันนี้ทำงานตั้งแต่อายุสิบเอ็ดใช่ไหมป๊า
อืม
อันนี้ไปช่วยอากงขายหมูแล่หมูมาแล้วก็เป็นสูตรของอากงทำพวกกุนเชียงแล้วพ่อก็มาปรับปรุงสูตรอีกทีหนึ่งให้มันแบบให้มันเข้ากับคนไทย
อืมอืม แล้วพ่อปรับปรุงสูตรไหนบ้างไหนบอกสิพ่อ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอพ่อ
ทำเองทุกอย่างค่ะ
นี่
พ่อทุกอย่างเลย
เราจะซื้อเก็บไปไว้ที่บ้านนะชิมกินกับ
เพราะเพราะที่บ้านเขาทำแต่กุนเชียงอย่างเดียว
สมัยก่อน
นี่อันนี้อย่างนี้อันแบบนี้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วพัฒนาเป็นหมูหยองเพิ่ม
ใช่
แล้วตอนนี้ก็มีข้าวตังหมูหยอง
อันนี้ใช่ไหมพ่อ
ค่ะข้าวตังหมูหยองอันนี้อร่อยนะคะอันนี้ของเราแบบหอมมาก
อืม อ่าและอันนี้หากินยากมากหมูอะไรนะ
หมูตั้งค่ะ
หมูตั้งเขาไว้ใส่
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำแล้ว
หรอพ่ออันนี้หากินยากนะพ่อเนาะ
ใช่
ใช่ไม่มีไม่มีคนทำแล้วในใน
เขาไปใส่
ไม่มีใครทำแล้ว
ประเทศ
ในนั่นไงปอเปี๊ยะ
แล้วกินกินกับข้าวต้มได้ไหมพ่อ
ลอง กินอย่างนี้ได้กินอย่างนี้สดๆก็กินอย่างนี้สดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันสุกแล้วเหรอพ่อ อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้
อันนี้เป็นหมูสติ๊กค่ะ
หมูสติ๊ก
อืมอร่อยพี่ก้อง
คุณพ่อออกหมูเยอะอย่างเงี้ย
อ่าเราทำหมู
ลองลองลองทำหมูอาหารหมูตั้งกินดูสิ
ได้เดี๋ยวกินพ่อ
ลองหั่นต้องหั่นบาง
กินกับข้าวเหนียวกินข้าวต้มเหรอ
ต้องหั่นบาง
กินกับข้าวต้มก็ได้ค่ะ
ต้องหั่นบางถ้าหั่นหนาอะไรอย่างนี้พอดีได้ได้
เนี่ยเขามีเครื่องปั่นเองนะเขาปั่นเอง
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของเราจะเป็นร้านหมูหยองปั่นสดค่ะเราจะปั่นทุกวันค่ะ
พอหมูตั้งอย่างนี้ไม่มีใคร
อืม
แล้วก็จะมี
ทำแล้ว
อืมเอ้หมูตั้งแปลกมากเพราะกรึบกรึบ
จะคล้ายๆเยลลี่ค่ะ
เอออร่อยกรึบกรึบเนาะ
ค่ะ
เขาเขาเลิกทำกันหมดแล้ว
เขาเลือกทำค่ะแล้วก็จะมีน้ำพริกหมูหยอง
อืม ไหน
อืมเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ค่ะตัวนี้น้ำพริกหมูหยองใช่ใช่ค่ะ
นี่เหรอ นี่นะ
อ่า
ทีมกล้อง
ยกให้เขาหน่อยสิเว้ยนี่หมูหยองแน่นๆเลยนะ
ค่ะแล้ว
ลูกต้องฝึกหน่อยนะลูกตาไม่ไหวนะลูกอ่ะแล้วนี่อะไรคะ
อันนี้จะเป็นหมูหยองสมุนไพรค่ะตัวนี้จะใช้เวลาอบประมาณสองวันค่ะจะจะมีพวกเครื่องสมุนไพรเนี่ยอันนี้จะหอมมากค่ะตัวนี้
อ่ะ อืม อ่ะ
ข้าวตังหมูหยองแบบว่าหมูหยองแน่นมากเลยพี่ก้อง
แน่นมา
แน่น
อ่า
อันเนี้ย
อันนี้เป็นหมูหยองแท่งค่ะตัวนี้จะเป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าขนมอะไรนะขี้ขี้แมว
อ่า
อื ม
นี่ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะต้องเอารสนะเนี่ยพ่อนี่
อันนี้อร่อยอร่อยอันนี้หมูแผ่นค่ะ
หมูแผ่น
หมูแผ่นนะคะนี่หมูแผ่นนะ โอ้โห นี่เก็บกลับหมดไหมตรงเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยว
ตรงนี้ให้เหรอ
เก็บเก็บเก็บ
ลุยเลยค่ะ
แต่ซองซองเก็บไปนะ
เขาเก็บ ไม่ไม่เรามีเรามีเบอร์อะไรนะพี่ก้อง
นี่ค่ะ
เบอร์อะเบอร์
เบอร์ติดต่อ
เบอร์
บอกเบอร์บอก
ตรงไหน
นะคะอ่าร้านหมูหยองโชคดีเบ้ไห่ลิ้มวงเวียน
เบอร์
ยี่สิบสอง นะคะ เรามี สอง สาขานะคะ วงเวียน ยี่สิบสอง ในซอยพันธจิตและศาลเจ้าพ่อเสือค่ะอ่าเบอร์นะคะ ศูนย์แปดห้า
ครบ
ห้าเก้าสอง หกเก้าเก้าสี่ค่ะ
อันนี้ก็อร่อย
แล้วก็อ่า ไลน์ Office นะคะ at sign ซี ดี ยี่สิบสอง ค่ะ เราสามารถสั่งได้ทางช่องทางออนไลน์นะคะ
อืม
มี Shopee Lazada Grab Line Man แล้วก็ Robinhood นะคะ หาหมูหยองโชคดีวงเวียน ยี่สิบสอง ค่ะอ่าโปรโมชั่นนะคะ
โปรโมชั่น อ่า
อ่าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทค่ะ เราแถมกุนเชียงฟรี สอง คู่นะคะ แล้วก็ในทุกช่องทางนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
โปรโมชั่นสำหรับรายการก้องซดพชร์มู
ใช่ค่ะ
ถ้าใครดูแล้วก็บอกว่าเห็นจากเราซดพชร์มูเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ครบพันหนึ่งเขาแถมกุนเชียงหนึ่งคู่
ค่ะ
นั่นหนึ่งคู่
นี่อร่อยมากเนี่ยหมูแผ่นอร่อยมาก
ใช่
พ่อร้านพ่อเด่นยังไง
อ่าเด่นยังไงก็จะเป็นหมูหยองปั่นสด แล้วก็กุนเชียงทำเองค่ะ
แล้วผมก็ปั่นอย่างนี้อย่างเดียว
เออสมัยก่อนจะเป็นตัวนี้
อืม
ตัวนี้นี่นี่ original เหรอ
original เลย ใช่ตัวนี้ค่ะ
ใช่ตัวนี้ตัวแรก
อะไรที่ต้องต้องกิน
นี่อันนี้เลย
ตัวนี้
อ๋อ original นี่
อันนี้
อันนี้คือเป็น
เหรอ
original
หมูหยองปั่นสดค่ะ ตัวนี้แหละที่ทำ
แล้วเราก็ทำอย่างนี้อย่างเดียว
ค่ะสมัยก่อน
นี่คือไปเมืองจีนไปไหนไปไหนเก็บไปกินได้เลย
original เลย
เมือง
ค่ะ
เมืองนอก
จีนก็ชอบซื้อตัวนี้
เก็บที่บ้านก็ได้แช่ตู้เย็นไว้เก็บได้สองสามเดือนนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ดูซีรีส์ก็ได้นะเออ
อ่า อร่อยค่ะ
ก็
อืม
อืม
แล้วก็มีหมูหยองไข่เค็มตัวนี้ก็อร่อยมาก
ไหนไหน
อ่ะ
นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นหมูหยองไข่เค็มค่ะ
ตัวตัวนี้จะมีคนซื้อเยอะที่สุด
ตัวนี้เยอะ ตัวนี้
original
อันนี้อันนี้แนะนำนะเขาเรียกอะไรนะ
ตัวนี้แสนนาน ทองม้วนหมูหยองค่ะเป็นทองม้วนทำ
ทองม้วนหมูหยอง
เนี่ย
เอง
เป็นถุงอย่างนี้
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวนี้นี่
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
บอกเบอร์นะคะ อันนี้ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า สอง หก เก้า เก้า สี่ ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ แอดนะคะ
อืม
อ่า at sign ซี ดี ยี่สิบสอง ค่ะ สั่งได้ทุกช่องทางนะคะ search หาร้านหมูหยองโชคดีเบ้ไห่ลิ้มวงเวียน ยี่สิบสอง ค่ะ
ครับเราก็ต้องขอยืนยันว่าหมูหยองโชคดีเบ้ไห่ลิ้มนะฮะอร่อยจนต้องกราบ
อร่อยจนต้องกราบนะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อหมอปลาย
อ่า
อร่อยมาก
ค่ะ
อย่าลืมนะครับอยู่แถววงเวียนยี่สิบสอง
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ
หลังตลาดสุกงตุ้ง
ใครไปไม่ถูก
หลังตลาดสงตุ้งค่ะ หน้าปากซอยมีร้านน้ำเต้าทองนะคะ เจอน้ำน้ำเต้าทองปั๊บเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าซอยได้เลยค่ะ
อ่า อ่า
อืม
ค่ะ และศาลเจ้าพ่อเสือด้วยนะคะ
สองสาขาอย่าลืมนะคะบริษัทอสมทจำกัดมหาชนร่วมกับคุณพี่นะคะ พี่ก้องเอแล้วก็นำบริษัท SONIXYOUTH นะคะ ขอเชิญชมคอนเสิร์ตนะคะ ยอดเพชรสิบเอ็ดกะรัตเวอร์ชันสองค่ะ Timeless Legend Eternal Melody นะคะ เรียกว่าพบกับ สิบเอ็ด ศิลปินในตำนานเลยนะคะ หก ห้า ศิลปินแห่งชาติ หก ศิลปินชั้นนำนะคะ ร่วมร้องเพลงนะคะที่เห็นอยู่ในหน้าจอนะคะ วันสองรอบค่ะ วันที่ หนึ่ง สอง พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลาบ่ายสองโมงจังหวัดที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ที่ M Theater ทุกสาขาเลยนะคะโอ้ยไม่ใช่ จังหวัด M จังหวัดไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา แต่เล่นที่โรงละคร M Theater นะคะ
อืม
เริ่มเปิดจังหวัดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะสิบเอ็ดกะรัตนะคะนี่ศิลปินเยอะแยะมากมายเลย จะฟังเพลงเพราะๆในตำนานต้องไปที่นี่ หาฟังไม่ได้แล้วนะ ต้องไปฟังที่นี่ค่ะต้นตำรับเลยนะคะ
อืม อ๋อเมื่อปีที่แล้วก็มีเนี่ยที่ผัดไทยขึ้นไปร้องอ่ะ
ใช่ อันนี้เวอร์ชันสองค่ะ
พอไทยขึ้นมาร้อนคนหายหมดเลยนะ
โยโอ้โหค่ะ
อ่ะเบรกสักครู่นะอย่าลืมกินหมูหยองอร่อยอร่อย
อร่อยมากคุณพ่ออร่อยมาก
หมูหยองโชคดีเบ้ไหลหิมขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ช่วงหน้าเรามีสิ่งดีๆมาฝากกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู